เขาเรียกว่าอุกอาจและก็สนั่น ไม่ใช่สนั่นแค่นครปฐมนะสนั่นทั้งประเทศนะเพราะคนที่ตายเป็นตำรวจนะฮะตำรวจระดับสารวัตรเลยนะครับ คนที่ยิงนั้นเป็นลูกน้องของกำนันนะฮะกำนันนกตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมกำนันนกเนี่ยก็เป็นคนที่ทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ทำเรื่องก่อสร้างนะฮะเขาบอกว่าทุนจดทะเบียนบริษัทมีประมาณสามสิบกว่าล้านเลยนะฮะและมือปืนเนี่ยที่เป็นคนสนิทของกำนันนกเนี่ยชื่อหน่องบ่อพลับนะฮะ มือปืนอายุสี่สิบห้าเองนะฮะแต่ว่าก็คงจะ กล้าหาญชาญชัยมากนะฮะกำนันนกเนี่ยเขาบอกว่าจัดงานเลี้ยงในบ้านของตัวเองและยิงในบ้านด้วยนะฮะจริงๆเขาเลี้ยงตำรวจทุกเดือนนะฮะแล้วไอ้วันที่ยิงกันเนี่ยเขาเลี้ยงตำรวจเขาเชิญนี่นะครับสารวัตรศิวกรพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวและรองผู้กำกับทางหลวงพันตำรวจโทวสินพันปีมาคุยสาระของการคุยคือกำนันอยากจะให้ช่วยย้ายหลานตัวเองที่เป็นจ่าเนี่ยนะครับย้ายไปจะย้ายจากสายตรวจไปเป็นสายตรวจจักรยานยนต์เฮ้ยตำแหน่งมันง่ายๆนิดเดียวนะฮะแต่ว่าสารวัตรเขาไม่ทำอะเพราะเขาเขาเป็นทนตรงไปตรงมาเขาบอกต้องรอตำรวจเกษียณก่อนถึงจะทำเรื่องแค่นี้ฮะทำให้กำนันนกไม่พอใจนะครับแล้วลุกไปนั่งโต๊ะที่มีมือปืนสักพักมือปืนก็มายิงเจ็ดนัดนะฮะสารวัตรศิวกรนี่ ตายนะครับ ส่วนผู้กำกับรองผู้กำกับวสินเนี่ยตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลนะฮะอาการก็อาการหนักอยู่พอสมควรนะครับและเรื่องนี้ทำให้ผบตรรองผบตรนะฮะท่านต่อศักดิ์สุขวิมลนี่ถึงขนาดใช้ทีมหนุมานและตำรวจภูธรภาคเจ็ดสนธิกำลังกันออกไล่ล่าหน่องบ่อพับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ไม่นานนะฮะไม่ไม่นานนะฮะเพราะว่ารองต่อได้พูดชัดเลยว่าคนร้ายอุกอาจมากเป็นตำรวจยังยิงนะฮะถ้าเป็นประชาชนจะขนาดไหนไอ้คำว่าถ้าเป็นประชาชนจะขนาดไหนนะครับนะฮะเพราะว่าขนาดตำรวจนะระดับตำรวจผู้ใหญ่เนี่ยยังเข้าไปอยู่ในงานเลี้ยงของกำนันได้นะครับแล้วว่ามันมีเรื่องอะไรที่คุยกันมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับที่ทำให้กำนันฟิวขาดถึงขนาดทุบโต๊ะแล้วมือปืนยิงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าฆ่าตำรวจนี่ก็อุกอาจเกินไปแล้วนะฮะ คือนักเลงใหญ่ๆเนี่ยมือปืนใหญ่ๆเจ้าพ่อบ้านใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาไปฆ่าตำรวจนะฮะส่วนมากเขาเล่นชาวบ้านนะครับแต่คราวนี้มันฆ่าตำรวจนะเขารู้อยู่แล้วว่าตำรวจไม่ยอมอะเพอเผลอหน่องบ่อพับเนี่ยจะโดนวิสามัญด้วยนะครับนี่ผมเดาไปถึงขนาดนั้นนะแต่สาเหตุจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะทำไมตำรวจ ต้องอยู่ในแวดล้อมของผู้มีอิทธิพลนะครับและสาเหตุที่แท้จริงของการยิงกันเนี่ยบางทีชาวบ้านอยากรู้มันมากกว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้คนที่เป็นกำนันนกเนี่ยหากินทำมาหากินเนี่ยนะครับมันนานรู้จักเส้นสายเส้นสนกลในเป็นอย่างดีเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่านี่รอให้ตำรวจเป็นคนแถลงเรื่องนี้นะครับ